สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาชมโครงสร้างบ้านโมเดิร์นนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะได้ยกเสานะคะ แล้วก็มุงหลังคาไว้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ตัวบ้านนะคะ จะเป็นกว้างสิบแล้วก็ยาวสิบนะคะ นี่ค่ะ เสานะคะ จะมีทั้งหมดเสาเก้าต้นนะคะ ขนาดของแต่ละเสานะคะ ความสูงของเสาอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะ เสาแต่ละต้นนะคะ จะเป็นเสาหน้าสี่คูณสี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครงนะคะ ซึ่งระยะห่างกันนะคะ จะเป็น ห้าคูณห้านะคะ ขนาดกว้างห้ายาวห้านะคะ ขนาดของแต่ละห้องนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะ จะทำทั้งหมด สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็จะเป็นหนึ่งห้องโถงนะคะ นี่ค่ะ ยกโครงมุงหลังคาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เจ้าของบ้านคือยกโครงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ราคานี้นะคะ สามหมื่น บาทนะคะ จะเป็นการยกโครงนะคะ แล้วก็มุงหลังคาด้วยเหล็กสันไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งเสานะคะ มีขนาดห่างกันอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ เสาจากด้านซ้ายมาตรงกลางก็ ห้า เมตรนะคะ นี่ค่ะ รวมแล้วนะคะ เป็นความกว้าง สิบ ยาว สิบ นะคะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งโครงหลังคานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ ใช้เหล็กกังวานไนท์อย่างดีเลยนะคะ มุงด้วยหลังคาสันไทยนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านบอกว่ารอช่วงออกพรรษานะคะ เขาจะมาทำบ้านนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการยกโครงมุงหลังคานะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้เพื่อนๆพิจารณานะคะ เผื่อใครอยากได้บ้านโครงสร้างสไตล์นี้นะคะ อันนี้คือยกโครงมุงหลังคารวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ เสาหน้าสี่คูณสี่นะคะ ใช้ทั้งหมด เก้า ต้นค่ะ ระยะห่างกันประมาณ ห้า เมตรนะคะ กว้าง ห้า ยาว ห้า ค่ะ ขนาดของแต่ละเสานะคะ ซึ่ง ขนาดภายในบ้านนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สิบคูณสิบ เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ